สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องฟ้าศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุบกรุบเคนียพังเดอร์ไงแน่นะหนุ่งเนื้อมามือรถนะคะ รถ Toyota Revo 2.4J ปี 2016 เป็นตู้ cargo box นะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะพามาดูรอบคันรถกันนะคะคันนี้ ล้อเป็นล้อกระทะแบบนี้นะคะ รถคันสีขาว เป็นตู้ cargo box นะคะ สูง2 เมตร 10 เป็นตู้บรรทุกของแห้งได้เยอะนะคะ และจะบรรทุกของได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูภายในรถคันนี้กันนะคะ ว่าจะบรรทุกได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูรถตู้ cargo box กันนะคะเนียงน้องเนื้อมามือรถตู้ cargo box นี่เด้อน้องก็จะไม่เนื้อมามือขังกระนองเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เปิดมาเลยนะคะ เปิดมือเลยนะคะ ข้างในเป็นสีขาวนวลแบบนี้นะคะ ห้องกว้างๆสามารถบรรจุของได้หลายอย่างนะคะ บรรจุของได้เยอะเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่มีซุ้มล้อแบบนี้นะคะขังกระนองเนอร์แบบกว้างๆทมแบบอย่างแกนะคะบรรจุของมันเจริญมากมายหลายอย่าง เรามาดูภายในรถคันนี้กันนะคะ ภายในรถคันนี้เป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 3 ลูกอยู่ในส่วนของด้านหน้าผู้ขับนะคะ 1 ลูกใต้หัวเข่านะคะ 1 ลูก และอยู่ในส่วนของผู้โดยสาร 1 ลูกนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเกียร์นะคะ ในส่วนของวิทยุ CD นะคะ เป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถบลูทูธรับสายวางสายได้ในที่เดียวกันนะคะ และเรามาดูในส่วนของด้านข้างกระจกกันนะคะ กระจกเราปรับเปลี่ยนให้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานเลยนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูภายในห้องเครื่องรถคันนี้กันนะคะ ภายในนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ รอยอาร์ครูอาร์ครอยแต้มสีนะคะ ยังคงเดิมอยู่นะคะ แล้วก็แผ่นเพจนะคะ ติดแนบสนิทกับตัวรถแบบนี้เลย แล้วมาดูในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ แผ่นกันความร้อนก็แนบสนิทติดกับฝากระโปรงแบบนี้ และยังมีตัวสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ใต้กระโปรงรถแบบนี้เลยนะคะ เป็นโตโยต้าเดิมโรงงานแบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถตู้ CARGO BOX คันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจพ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ ท่านเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0814999044 นะคะ หรือสำรองที่เบอร์ 096 นะคะ 7571798 นะคะ และอย่าลืมนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ น้องฟ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ